กลายเป็นคลิปไวรัลที่ถูกแชร์สนั่นโลกโซเชียลกับเรื่องราวสุดเศร้าของสาวโชว์เงือกใต้น้ำถูกปลาใหญ่งับหัวว่าเจ็บแล้วแต่ที่ช้ำยิ่งกว่าเพราะว่าถูกบังคับให้แสดงต่อเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้และอาการเธอเป็นยังไงบ้างข่าวสดจะมา wrap up ให้ฟังค่ะถือเป็นอีกเหตุการณ์สุดสยองที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเมื่อมีคลิปวิดีโอที่ได้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ขณะนี้เมื่อสาวรายหนึ่งกำลังแสดงโชว์ใต้น้ำแต่จู่ๆถูกปลางับหัวเข้าทำให้ต้องรีบดีดตัวออกอย่างรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาทีสื่อต่างประเทศรายงานว่านักแสดงสาวรายนี้เป็นชาวรัสเซียอายุ 22 ปีเป็นที่รู้จักในชื่อมาชาถูกปลาขนาดใหญ่แต่ยังไม่ระบุแน่ชัดว่าสายพันธุ์ใดเข้าจู่โจมต่อหน้าผู้เข้าชมในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำภายในอุทยานป่าดึกดำบรรพ์ 12 ปันนาประเทศจีนซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดที่สวนป่าดึกดำบรรพ์ 12 ปันนามีสัตว์สายพันธุ์พื้นเมืองหลากหลายชนิดทั้งจากแม่น้ำโขงและแม่น้ำแยงซีรวมถึงสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหายากอื่นๆซึ่งคลิปวิดีโอเผยให้เห็นช่วงเวลาระทึกขวัญขณะที่นักแสดงสาวซึ่งสวมชุดนางเงือกกำลังว่ายน้ำโชว์ตัวไปมาภายในตู้ปลาอยู่ๆปลาขนาดใหญ่ตัวหนึ่งก็ตรงเข้ามาบริเวณด้านบนตัวเธอก่อนจะอ้าขากรรไกรงับเข้าที่ศีรษะของเธอแบบเต็มๆแม้จะถูกจู่โจมกระทันหันแต่เคราะห์ยังดีที่นางเงือกสาวสามารถหนีออกจากขากรรไกรของปลายักษ์มาได้ทันในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่เธอจะรีบว่ายขึ้นไปบนผิวน้ำท่ามกลางเสียงกรีดร้องและความตกตะลึงของผู้ชมที่ยืนมองอยู่รอบตู้แสดงสัตว์น้ำเราไปดูคลิปวิดีโอกันค่ะ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าสาวรายนี้ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ คอ ดวงตาและลำคอ จากการถูกปลาขนาดใหญ่ทำร้าย ขณะที่แว่นตาและคลิปหนีบจมูกของเธอถูกปลากินเข้าไปแล้ว แต่ที่น่าเศร้ายิ่งกว่าเพราะว่ามีรายงานจากฝั่งรัสเซีย เปิดเผยว่ามาชาถูกบังคับให้ลงไปแสดงในตู้ปลาอีกครั้ง แม้ว่าเธอเพิ่งเผชิญกับเหตุการณ์อันน่าสยองดังกล่าวมาได้ไม่นาน และมีอาการปวดจากแผลที่คอก็ตามรวมถึงยังมีรายงานว่าเธอได้รับค่าชดเชยเป็นเงินเพียง 78 ปอนด์หรือประมาณ 3,500 บาทไทยสำหรับความเสียหายทางจิตใจ แต่ถูกสั่งห้ามไม่ให้พูดถึงเรื่องดังกล่าวอีกด้วยท่ามกลางโลกโซเชียลนะคะแห่วิพากษ์วิจารณ์กับเหตุการณ์ดังกล่าวกันยกใหญ่ข่าวสด wrap up สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ